พาคุณผู้ชมไปกันที่อำเภอสัตหีบที่จังหวัดชลบุรีนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตม.พัทยานะครับก็ลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะไปตรวจสอบในส่วนของกลุ่มแรงงานเถื่อนนะครับบริเวณดังกล่าวเนี่ยมันเป็นแคมป์คนงานก่อสร้างโอ้โหปรากฏว่ามีแรงงานเถื่อนอาศัยอยู่กันเยอะเลยทีเดียวนะครับประมาณร้อยคน
อืม โอ้โฮ
ร้อยคนเนี่ยก็แบ่งเป็นผู้ชายเก้าสิบสองคนผู้หญิงมีประมาณเพียงแค่แปดคนเท่านั้น
ครับ
คือถ้าเทียบสัดส่วนกันแล้วเนี่ยสัดส่วนที่เป็นผู้ชายเยอะกว่ามากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ระหว่างที่ลงพื้นที่ไประดมกวาดล้างเนี่ยนะครับแล้วก็ทำการจับกลุ่มบรรดาแรงงานก็ต่างพยายามวิ่งหลบหนีกันอย่างชุลมุนเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามรอดหรือไม่รอดกันครับ เนี่ยฮะก็เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ตม.พัทยานะครับลงพื้นที่ไประดมกวาดล้างแรงงานเถื่อนพูดถึงแรงงานเถื่อนเนี่ยมันก็มีทั้งแรงงานต่างด้าวนะครับต่างด้าวก็มีหลากหลายสัญชาติเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเมียนมานะครับกัมพูชาเวียดนามหรือสปป.ลาวก็คือแถบประเทศเพื่อนบ้านของเรารวมไปถึงแรงงานที่ลักลอบเข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมายไม่มีใบอนุญาตซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็เข้ามาทั้งทำงานเป็นแรงงานก่อสร้างอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างพื้นที่ต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาพันตำรวจเอกณภัสพงศ์โคสิตสุริยมณีผู้กำกับการตม.จังหวัดชลบุรีได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่ามีกลุ่มแรงงานประเทศเพื่อนบ้านผิดกฎหมายลักลอบเข้ามาทำงานเป็นจำนวนมากที่บริเวณแคมป์คนงานก่อสร้างซอยเย็นฤดีหมู่ที่หกอำเภอสัตหีบที่จังหวัดชลบุรีจึงได้มีการสั่งการให้พันตำรวจโทกวินวัฒน์อารยะสุริวงศ์รองผู้กำกับการตม.จังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยชุดสืบสวนตม.พัทยาลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันทีครับเนี่ยฮะบางส่วนก็กำลังทำธุระส่วนตัวอาบน้ำบ้างแปรงฟันบ้างนะครับแล้วก็บางส่วนก็อาจจะอาศัยอยู่ในแคมป์คนงานที่เป็นหลังแล้วก็ลักษณะเป็นสังกะสีอย่างที่เห็นนั่นเองครับ
ครับ
ทีนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ถึงจุดรับแจ้งนะครับก็เลยแสดงตัวและเริ่มตรวจค้นตามจุดต่างๆส่วนกลุ่มแรงงานประเทศเพื่อนบ้านบางคนก็กำลังทานข้าวบางคนก็มึนงงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่บางคนวิ่งหนีไม่ทันเนื่องจากเจ้าหน้าที่เข้าประชิดตัวเบื้องต้นพบว่ามีผู้หญิงแปดคนผู้ชายเก้าสิบสองคนรวมถึงเจ้าของที่พักที่ให้แรงงานพักอาศัยอยู่ซึ่งในขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างคัดแยกตรวจสอบเอกสารเพื่อตรวจสอบดูว่ามีใครที่เข้ามาทำงานถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร
อืม
เนี่ยฮะก็ ลงพื้นที่ไปกวาดล้างแล้วก็เกณฑ์เลยนะฮะเกณฑ์บรรดาแรงงานเถื่อนทั้งหลายนี่นะครับก็มานั่งรวมกันแล้วก็ด้วยความที่มีจำนวนเยอะก็เลยต้องใช้ยานพาหนะเป็นรถกระบะอย่างที่เห็นน่าจะประมาณหกล้อได้หรือเปล่านี่นะครับก็ถือว่าต้องขนไปที่โรงพักนั่นเองครับ
ครับ อืม ครับ แต่ตกใจกับตัวเลขเหมือนกันนะคุณ ถ้าสมมติว่าใน หนึ่งร้อย คนเนี่ย มากกว่าครึ่งที่ไม่มีใบอนุญาต หรือว่ามีมีใบเข้าเมืองขึ้นมาเนี่ย โอ้ มันก็น่ากลัวเหมือนกัน
ถูกต้องนี่นะครับจากการสอบถามหนึ่งในแรงงานก็เปิดเผยว่าเรื่องการเข้ามาหาเงินนั้นก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยมีเงินมากกว่าประเทศของตัวเองจึงอยากมาทำงานหาเงินกันตนอยู่ประเทศไทยมา
อืม
สิบห้า ปีแล้วอันนี้ก็คือหนึ่งในแรงงานเขาเล่าให้ฟังอยู่ในประเทศไทย
โอ้โฮ
สิบห้า ปีแล้วนะครับแต่ตอนนี้ในพัทยาจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่ได้มีการเข้มงวดกวดขันลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องทำให้กลุ่มแรงงานต่างด้าวพยายามแยกย้ายหนีเพื่อให้อยู่ไกลจากเจ้าหน้าที่มากที่สุดแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นอยู่ดีบางคนตอนแรกอาจจะทำงานอยู่ที่ร้านอาหารบางคนอาจจะทำที่ตลาดซึ่งมันอยู่ในเขตชุมชน
อืม ครับ อืม
ก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนสถานที่ทำงานมาที่แคมป์งานก่อสร้างลักษณะดังกล่าวแต่ก็ต้องยอมรับนะครับอย่างที่เราวิเคราะห์กันคือหลายอาชีพเนี่ยคนไทยไม่ทำแล้วอย่างเช่นคนงานก่อสร้างเพราะฉะนั้นก็จะมีนี่นะฮะแรงงานเถื่อนที่ลักลอบเข้ามาทำงานแล้วก็มาทำงานที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ทำกันแต่ว่าเวลาที่เข้ามาทำงานก็ขออย่างหนึ่งก็คือต้องมาแบบถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองครับ
ครับ ผมกลัวอย่างหนึ่งว่าเขาเกอ เอ่อ เขาไปเจอในหน้าที่โดน ที่หลอกมาหรือเปล่า คือหลอกให้มาทำงานแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ใบประกอบอนุญาตอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ
ครับ
ใบอนุญาตต่างๆ ใบเข้าเมืองต่างๆ บัตรคนต่างด้าวต่างๆ แต่ปรากฏว่าทำงานไปเป็นปีๆ ก็โดนหักค่านู่นค่านี่ ก็ยังไม่มีใบอนุญาตสักทีเนี่ย
อืม
ก็ได้แต่ทำงานแบบมีความหวัง หรืออีกทางหนึ่งคือ ก็ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาไปต่อใบอนุญาตหรือเปล่าอะไรเงี้ย จนขาดอายุกันไป
ครับ
อืม
นี่นะฮะโอ้เห็นว่ายานพาหนะมีทั้งรถสองแถวมีทั้งรถกระบะนี่นะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องทยอยขนแรงงานต่างด้าวนี่นะครับอาจจะมีทั้งเถื่อนแล้วก็ถูกกฎหมายเขาเรียกว่าอาศัยอยู่ปะปนรวมกันหลังจากนี้ต่อไปเดี๋ยวคงจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดกันต่อไปนั่นเองครับ
ครับ